เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงเนียนไปเลยมันก็สวัสดีไปเดี๋ยวกู เตรียมของนี่แหละ
โอเคครับวันนี้ก็วันนี้มาที่ ที่ไหนแล้วเฮ้ยนี่ที่ไหนวะแค่แค่
แคนทารี่
อ๋อมาแคนทารีกบินบุรีนะครับนี่บรรยากาศภายนอกนะครับ มันเปิดประตูไงวะไอสัตว์ เชี่ยละยังไงวะเนี่ย ไม่เปิดแม่งละอ๋อฝั่งนี้ควาย โอ้นี่ครับบรรยากาศภายนอกครับ โอเคมีสระว่ายน้ำด้วยครับ โหแม่งเจ๋งว่ะ เฮ้ยมีใครว่ายน้ำด้วยวะ นะครับนี่ แคนทารีกบินบุรีเฮ้ยแม่งมีสระว่ายน้ำด้วยสัตว์เนี่ยข้างล่างอ่ะชั้นสองตรงด่านฟ้า
มันมีฟิตเนสด้วยเนี่ย
เอ้ยเชี่ยแม่งเจ๋งว่ะ เหมือนคนไม่เคยมาเที่ยโรงแรมอย่างงี้สัตว์แม่งมา
ครับ
มาพักฟรี
โซเชียลแคมครับ
ครับ
ไข่ตุ๋นกันครับไข่ตุ๋น
ขายต้นขายต้นโอเค
ไข่ตุ๋น
นะครับขายต้นโอ้ย
โอ้หอมด้วยไง
ไม่มีควันเลยอ่ะ
ยังไม่สุกยังไม่สุก โอ้
ร้อนร้อนเลยสัตว์
สัตว์เอ้ย
เอ้ยไปดูห้องน้ำดิยังหรูอ่ะ
นี่แบบมาพักก็ มาพัก
อันนี้แก้วกูไม่รู้นี่แก้วกู
เรามานะเรามาอบรมใช่ไหมเอ้ย
ลงไบโอดีเซล
เรามาอบรมไบโอดีเซลนี่คือห้องพักเราในวันนี้นะครับ ก็ นี่คืออาร์มนั่นคือเจดก็นี่คือเจเจนะครับ ก็ ลกไปแล้วครับ เขาอุตส่าห์จัดดีๆ โหวันนี้ห้องน้ำเรานี่
เฮ้ยใครบอกว่าลบ ไม่ลบ
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบ ไหนไหนบอกดิ
ไม่ลบไหนไหนไหนใครบอกว่าลบไม่ลบ
อ่านี่คือห้องน้ำเรานะครับต่อไปห้องน้ำเรา นี่เราก็มี กระจกเหมือนเดิม โหแม่งเจ๋ง
เฮ้ยมึงคิดว่าหรูเหรอ
หรูดิ
อันนี้มันช้า
นี่มีอ่างน้ำเฮ้ยถ้ามากับสาวๆนี่จัดไปเลยอ่ะ
เฮ้ยกินกาแฟเปล่า
กาแฟกาแฟ
เอามึงอยากกินกินเปล่า
กินใช่ไหมนี่ กดนั่นไงยี่สิบไอสัตว์เล่นพี่เลนบึ้มอ่ะดูดูดู โอเคครับวันนี้ก็ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มาโชว์ที่พักเราดิโรงแรม เขาเรียกโรงแรมห้าดาวปะ
สี่
เกือบจะห้ามั้ง
สี่เกือบจะห้านะ แต่ก็น่าจะเหมือนกับห้าแล้วมีสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็มี มีอะไรน่าเล่นอยู่อะแต่ดึกแล้ว
เสียอย่างเดียว Wi-Fi แม่งไม่ฟรี
ไอสัตว์ไฟไฟฟ้าไม่ฟรีใช่ไหมต้องเสียตังค์
ในห้องมันเสียตังค์ที่บ้านไม่เสีย
Wi-Fi ไม่ฟรีกลับแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไหนไหนกลับดิ
กลับดิเฮ้ยโอ้โหถอดออกเลย
กูกลับแล้วนะ
ส้นตีนนะไอสัตว์ โอเค อันนี้พักโรงแรมหรูจริงหรูตั้งแต่ที่เคยพักมาเนาะ
ดูดิแม่ง ครบอ่ะ
นี่นี่ดูดูเครื่องครัวก่อนดูเครื่องครัวก่อนจะจากไป เครื่องครัวอ๋อมีปลั๊กให้ดูไม่กี่มีกี่อันเอง ไมโครเวฟ ทำงานอยู่ นี่ก็เอาไว้ต้มน้ำท่อมกินนะ
ใช้ไงวะ
ใช้ไงก็ใช้ไงมึงก็ทัดดิเฮีย เนี่ยเนี่ย เชี่ยแม่งล็อกเฮ้ยแม่งมีที่เปิด
โอ้
โอ้ยสัตว์แม่งมีมีดมีโอ้โหไอสัตว์ตะหลิวเฮียเฮ้ยเฮ้ยโรงแรมห้าดาวตะหลิวบินเฮ้ยสี่ดาวตะหลิวบินไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมีดที่โอ้โหลายขึ้นเลย
เออดูดู
สนิมด้วยเนี่ย
โอ้มีดมีดมีสนิมเฮีย แสดงว่าไม่ค่อยมีคนใช้ไงมานอนพักอย่างเดียวไง
เออ มันไม่รู้อ่ะไม่ได้รื้ออย่างเราอันนี้อะไรวะ
อ๋อ อันนี้อะไรอ๋อไอ้เหี้ยที่ลองไง
ลอง
ลองลอง มีตู้
โอ้ยกระทะ
ไอ้สัตว์กระทะไอ้เหี้ยลงเกลือชัดๆเอา นี่นี่นี่ดูกระทะดูกระทะ
ดูรอยดูรอย
ไอ้สัตว์แม่ง
เรื่องของเรื่องไอ้สัตว์แม่งล็อกอยู่ มึงอะใช้ไม่ได้
โอ้แม่งล็อก
มึงต้องเปิดเป็นอพาร์ตเมนต์
อืมไอ้เหี้ยโอ้
อะไรไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โหแต่ที่นี่มันมันเป็นอพาร์ตเมนต์ได้นี่หว่าใช่ไหม ใช่ไหมเจ
ใช่
มันมีแก้ว
ไม่ไม่ใช่
ไอ้สัตว์มีน้ำแข็งเอาที่พริกไทยไงพริกไทยเกลือไง
อ๋อ ถังน้ำแข็ง อ้าวมีแก้ว
เฮ้ยมีแก้วแก้วครบไอ้สัตว์วันเนี้ย
แก้ว
เฮ้ยเจอรองเท้าไอ้กูแล้ว
นี่นี่รองเท้ารองเท้า
เจออาหาร
ไม่ใช่
โอ้ยเชี่ยเหม็นไอ้สัตว์ อืม มึงก็ กำลังชาร์จแบตไม่มีอะไรมากเนาะ โรงแรมก็โอเคเจ๋งอยู่
แค่นี้แล้วกันจบแล้วโอเค
นอนก็แค่จบ
เฮ้ยนั่นแก้วกู
Oh my god!